สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับน้องนัดคือเก่าเด้อตอนนี้เฮาก็สิไปให้พี่น้อง เบิ่งสร้างว่าเพิ่นคืบหน้าฮอดไซเลยเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้แล้วเฮาก็ไปงานเบาไก่เลยเฮาก็บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเลยเนาะมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนํกันเลย โอ้มื้อนี้พ่อใหญ่จอยบ่อยู่พากันคนเองเลยบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
คนดีจีให้พอเดือนพี่น้องเลย เปลี่ยนกัน
ว่างๆก็สิมาคนให้ซอยเพิ่นอยู่ดอก เอ้าบ่ได้แช่น้ำบ่
แต่พดในกองไว้
โอ้
โต๊ะคนใดแส่นะมันเบิดเลย
ใกล้สิแล้วเลยเด้นี่เนาะใกล้สิฮอด
มอเลยแหละใกล้สิคุ้มเลยแหละ
สุดเลย <laughs> ใกล้สิคุ้งแล้ว มื้อนี้ได้สำหนึ่งมื้อหนึ่งได้สำหนึ่งพี่น้องเอ้ยคืบหน้าไปเรื่อยๆ หลังจากก่อเฮือนเฮาแล้วเนาะ พอน้องเดือนเพิ่นก็สิได้ยกเฮือนเพิ่นแหล้ว พอ มาก่อนี่ก็พอได้เงินเมื่อยกเฮือนนะพอน้องบิวน้องเดือนเนาะ ตื่มๆกันสวยกันนั่นแหละ ต่างคนต่างสวยกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็มีเล็กมีน้อยนั่นแหละแต่เฮาก็ จ้างสมนี้สมควรนั่นแหละให้เพิ่นนั่นแหละเนาะน้ำจิตน้ำใจเพิ่นก็เมื่อยกเฮือนเพิ่นอีกสิเฮ็ดทรงหยังเฮือนน่ะ
จังหวัดยังไปทางอาจารย์ถูก
<laughs> ถามอาจารย์ผู้เฮ็ดบ่หรือว่าแนวใดว่าก็เอาตามใจตัวเองมักแหล้วเนาะกันแบบว่า
ถามไปถาม
ในชีวิตครั้งหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะสิเป็นเฮือนเจ้าของหั้นนะบ่แม่นว่าสิปลุกเรื่อยๆว่ามักแบบใดก็เอาแบบนั้นแหละ ทรงเดินก็งามได้อเฮาว่าเนาะ
เออ
ทรงบุญเดินทรงเดิน ทรงน่ะก็งามคือกัน แล้วก็สิบ่เบิดงบหลายปานใดเดะ
เออเบิดลายไปดอก
แม่น ก่อขึ้นใส่หลังคาอิหยังหั้นกะเนาะ ก็สิไคอยู่ สิได้เฮือนใหม่คือกันแล้ว พอหนึ่งเดือนก็สิโชคดีมีเฮือน งามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิได้ส่ำใดนั่นก็รอเบิ่งรอชมกันไปเรื่อยๆแหละเนาะ จั่งใดก็เมตตากรุณาช่วยเพิ่นเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย พอได้มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
มันบอกแล้ว ทำบุญจะทำไม่ได้เพื่อนก่อนจะเอามา
เมตตา สงสารเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ดูมันทั้งสองพ่อเมียได้พี่น้องเอ้ยทั้งอุ้ยทั้งพ่อน้องเดือนนี่แล้ว ขยันหาเงินหาคำแต่ได้แหละพี่น้องเอ้ยต้นทุนชีวิตมันมีหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อแม่เฮาแบบว่า ทุกข์ยากลำบากนะพี่น้องต้นทุนหน่อยๆนะสิมาหังมามีมันก็ เป็นไปได้ยากเนาะ ก็ต้องดิ้นรนหาโดยตนเองแบบนี้แหละ เพื่อสิได้มากบ่แม่นของง่ายเนาะ จะได้ก็ขอบพระคุณหลายๆทุกท่านทุกคนที่เมตตาเพิ่นเนาะ คือว่ามีผู้เมตตาเพิ่นซื้อปูนให้ได้ ขอบพระคุณหลายๆซื้อโฮมไว้ถึงเวลาเพิ่นก็ สิได้ยกเนาะยังแต่หินทรายหั้นแหละเพิ่นยังบ่มีเหล็กเลิกหั้นแหละ อุปกรณ์ยังบ่ครบพี่น้องเอ้ย พอดีแหละขายข้าวหน้าแซง <laughs> ปกติได้จักสอบหน้าแซงนะ
แต่แม่หัก เขาเห็นพี่ได้ไหมได้60 ปลาย
โอ้
อินได้แหละแต่ว่าเขาผิดใครอยู่จากโดนธุรการ
<laughs> 60สอบก็พอได้กุ้มกินเนาะ ยามหน้าบัดมันเสี่ยงพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ว่า เห็ดบางที่บัดเห็ดบัดน้ำท่วม มันเสี่ยงตัวนี้แหละเห็ดก็จักสิได้หรือบ่คือแนวนี้แหละ มันบ่100%คือแถวบ้านเฮา บ้านเฮาเลยเอ้ยคันว่าได้เห็ดแหละคือว่าได้100%เพิ่นว่า50 50จังได๋ก็ลุ้นชมเบิ่งความคืบหน้าต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะ พ่อน้องบิว ผสมปูนพี่น้อง โอ้ มาตายมาซอยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง สมพูดก่อนพี่น้องเอ้ยมันบ่พอก่อนหมด
<laughs> เบิดก่อน
ก่อลิ้นจี่นี่จะเฟื่องแน่พี่น้องเอ้ย คันดินบล็อกนี่ก็บ่เฟื่องคันได้เมิดเครื่องสอบนี่โอ้ยได้บ่ได้หลายเลยคัน
ไป ซ่อมมาให้ยังอะนะ ก่อนนี่ต้องเอาแต่ดินทรายเนาะหินบ่ใส่เนาะ หินนี่ใส่เทคาน
ไม่ใส่หาพี่น้องเอ้ย
โอ้ใส่หางในใส่น่ะ โอ้สิก่อทางหน้าบ่
เออทางขาเรา
เออ
แล้วเอาคะแนนแล้วตัวนั้นภายนั่นเพื่อนหนึ่งเลยมันจะได้ง่ายมากมาสองโต้นะมาใส่ถังมานี่มันก็เป็นห้างกินได้ตอนนี้กำลังถามมาตัวนั้นอยู่
อืม อืม
ตัวใดก็ได้คะแนนพาเบอร์นั้นตัวใดก็ได้คะแนนมาแล้วพาหนึ่งเลยถือว่ามากมาได้เลย
อืม ความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆเนาะ ทางด้านหลังสิแล้วแล้ว ให้แม่นว่า บ่ได้ยากหน้าแซงเฮ็ดไปเรื่อยแฮ่งเนาะ แฮ่ง
คันเฮาบ่ได้ยากนะแซงนี่ก็ไหลล้นไหลคันเฮาได้เฮ็ดต่อเนื่องมันก็สิบ่แก่ยาวเวลาไปมา
เฮาว่าแล้วแล้วตั้งแต่เฮ็ดแรกๆมานะ
แม่นแหละเพราะว่า
บ่ได้หยุดเลยนะ
ที่ว่าเฮามาช่วงนั้นก็ประมาณ12 13วันเนาะแล้วก็กลับเมืองก็ประมาณเดือนครึ่งเนาะ
แม่น
<laughs> อยากได้กลับ
<laughs> นั่นแล้วคันแม่นว่าบ่ได้เฮ็ดหน้าทรงหน้าแซงปานนี้แล้วแล้วแล้วโดนแล้ว
แม่นแหละ รวมๆเบิ่งระยะก็สิราวๆประมาณหม้อง10
แม่น
18มื้อนี่อันนี้ก็สิประมาณหม้อง7-8มื้อนี่ก็สิตกอยู่ราวๆประมาณหม้อง20ปลายกว่าวันนี่แหละ
แม่น ซ้ำเจ้าเมื่อเดือนหนึ่งนะเฮาว่าก็เรียบร้อยเบิดเนาะ
แม่นแหละ
<laughs>
ก็จะว่ายากเวียกยากงานพี่น้องเอ้ยทางใด
แต่ได้เลย แม่น
ก็อยากได้ถือว่าแล้วทางใดก็ปาบ่ได้ก็เลยไปมีแต่ว่ามัน
แม่นทางใดก็ปาบ่ได้ เวียกงานเนาะ อันนี้ก็ จักมื้อเพิ่นก็สิเมื่อเข้าน้ำหน้าแซงอีกพี่น้องเอ้ย จะได้แก่กันเมื่ออีก
เพราะว่าเดือนสาม นี่ต้นเขาเริ่มเป็นบ่าวเป็นสาวเริ่มสิโกะสิสวยสิกลมสิมาเลยแหละบางต้นก็บางอันนั้นก็มาแหละพอเดือนสามนี่
แม่น จักหน่อยก็แก่กันเมื่อใส่น้ำอีกเนาะ <laughs> น้ำหน้าแซงพี่น้องเอ้ย
เมื่อรอบนี้เขาก็ใส่น้ำได้เรื่อยๆน่าจะเป็นแบบลงต้องวัดได้หวานพื้นหลังให้มันเลยแหละรอบนี้เดือนสามแล้วต้องได้หวานแหละ
หว่านปุ๋ยหมากบ่บัดนี้
แม่นแหละเพราะว่าปุ๋ยขาวปุ๋ยเหล่งปุ๋ยเย็นเฮาหวานไป2-3 สอบแล้ว
พอน้องเดือนก็สิพุ่งพาแหละพี่น้อง ก็งามละเอียด คัก FC เพิ่นบ่ตีเลย <laughs> พอน้องวิวพอน้องเดือนกันดีใจพี่น้องเอ้ย ที่ว่าชมผลงานของเพิ่นเนาะ งามก็งามละเอียดเพิ่นว่า ก็งามสมพี่น้องเบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ย ตัวจริงก็งาม
เฮาก็ยังต้นแล้วไปที่ไปทางตัวนี้แหละก็ยังอีกเวียกหนึ่งก็คือของเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
เราต้องจัดการให้ของเพิ่นให้แล้วไปที่ไปทางเลยก็คือสิเวียกงานมันก็เริ่มคือสิเบาบางลงเลย
<laughs>
ว่ามันก็
แม่นแล้วอันนี้เป็นที่เป็นทางก็ยกเคลื่อนนั่นพอน้องอันนั้นเลยพอน้องเดือนเลย
ช่วงนี้ฮะโอ้ แม่นแหละแม่นแหละคันแรกของเพิ่นในเวียกงานเนี่ยมันก็สิบ่หลายบ่ได้เฮาก็เริ่มสิมีเวียกมีเวลาอะไรกับเวลาว่างมันก็เริ่มสิมีหลายแต่ตอนนี้ ยัง
แม่น
บ่เป็นที่เป็นทางเนาะตอนแรกของเพิ่นอีกหลักหนึ่งพอดีเลยบัดนี้
<laughs> แม่นแม่นซอยๆกันไปเนาะ
แม่นแหละ
อืม ทางหลังก็สิมาก่อทางนี้พี่น้อง ก่อทางหน้านี่ขึ้นเลยเนาะ เจ้าเอาว่างกันลูกแก้วในใดดีเจ้า
ก็แล้วแต่คันอยากวางอัน วางแถวเดียว12ลูกก็ได้หรือว่าอยากวางซ้อนก็วางซ้อนก็ได้ก็วางซ้อนเอาแต่ก็เปลืองนั่นแหละเปลืองมันจะเพิ่มลูกแก้วเฮาเข้าไปอีกเนาะ
อืม อืม
คันวางไปแถวนี้12ลูกนี่ก็ถือว่าสมควรอยู่พอวงกลมมันใหญ่เด้มันจะสิเต็ม หรือว่าสิวางสองซ้อนก็ได้วางสองสั้นก็ได้คะแนนมันมักสองซ้อนก็มักวางสองซ้อน
วางสำวงประตูนี่ก็ได้ สำวงประตูนี่ เลียนๆกันเอาแบบนี้เลยนี่
พอดีเต็มหัวเลยเหรอได้นี่12ลูก
ทับเดี๋ยวบ่ลืมแนวใดเนาะ อืม
มันใหญ่เด้หัวมัน
เจ้าว่าทับแบบว่า ทับกันนี่สิแนวใดสิงามอยู่บ่ หรือว่าตั้งเลียนซื่อๆ
มันก็สิก็งามอยู่มันก็สิงามไปคนละแบบคือว่าแหละตัวทับก็งามแบบนึงลักษณะแบบนั้นแหละฮะ
เออเฮาเลย บ่ได้โหมดบ่ได้หยังมันน่ะนะ
ตัวทับมันก็ คันใจเฮาแบบ บ่จักมักก็ได้ทับมันมักแบบนั้นงามกว่าแบบของแม่เนยอะแบบนั้นงาม
อืม
บ่ได้ยอมบ่ได้นะมันงามมันอันนั้น พอเฮาเอามาเอโซบ่ถึงขั้นว่าสิว่าเอาให้มันเกินอัตรามัน คันเฮาจะแต่งจะใส่เลยต้องใส่แบบสไตล์แบบผ้าตันแบบสิเนาะแบบคือผ้าตันแบบว่าเฮาจะแต่งใส่แบบ
อืม
สิใส่สี่เหลี่ยมขึ้นเลยก็ได้หรือว่าสิใส่เฮ็ดเป็นรูปดอกจันใหญ่แบบสไตล์แบบนี้เนาะก็ได้คือกัน เฮาใส่โซ่เด้คันใส่หัวนี่ฮะตามระเบียบการมันเฮาก็ใส่แบบนี้แหละ
อืม
มันจะงาม
อืม ใส่เลี่ยนเลยก็ได้
อืมอืมอืม
แต่เขตอันวงกบ
อืมอืม
เป็นเลียนเป็นดอกจันนี่แหละ
อืมอืม
แบบคือว่างนี่แหละ
อืม
เรียนเลย เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิให้ใส่แบบใดคงแบบว่ายังบ่เคยเห็นโหมดทรงหั้นนะ
แม่นแหละคันโตเขาวางเป็นเหลี่ยมเป็นรูปมัน
แม่น
ย้อนกันหลายๆก้อนเนี่ยมันต้องวางแบบเป็นให้มันเป็นรูปแบบลักษณะพาตันพายังนี่เขาจะให้มันสว่างเนาะเอานี่ไปวางใส่เลยก็เขาเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือว่ารูปอันรูปดอกจันแบบสิก็แล้วแต่เนาะเขาตั้งย่องๆให้เป็นรูปดอกจันหรือว่าสิตั้งแบบอันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมคือประตูนี่ก็ได้
แม่น
แต่ต้องเขาต้องใส่พาตันมันต้องแต่งให้มันงามเนาะตัวพาตัน
อืม
อันตัวนี้แต่งหัวแบบนี้ฮะส่วนหลายก็มีแต่แบบนี้แหละงาม
อืมอืม
วางเลย
แม่นแม่นวางแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs>